สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองเอ่อมาคุยกันเรื่อง ข้อเขียนชิ้นหนึ่งนะคะ ชื่อว่าศิลปะแห่งการขอพรให้พอเพียง คือมันมีประเด็นน่าสนใจเกี่ยวกับบทสวดบทหนึ่ง แล้วก็การตีความที่แบบอืมทำให้เราคิดตามเลยค่ะ บทสวดนั้นก็คืออัลลอฮุมมะบาริกลานาอัลลอฮุมมะบาริกลานานะคะ เราจะมาดูกันว่าความหมายจริง ๆ หรือว่าแนวคิดที่ซ่อนอยู่ข้างหลังเนี่ย มันคืออะไร โดยเฉพาะที่มันไปเกี่ยวกับเรื่องความพอเพียง การมองสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว
ครับผม คือเท่าที่ดูในข้อเขียนนั้นนะครับ ความหมายตรงๆเลยก็คือ โอ้อัลลอฮ์โปรดอำนวยพรแก่เรา อันนี้ชัดเจน แต่ว่าเอ่อหัวใจสำคัญที่ผู้เขียนเขาเน้นมากๆเลยก็คือ การขอพรให้เกิดความจำเริญ หรือที่เรียกว่าบารากะนะครับ ซึ่งเป็นการขอพรในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วตอนนี้เลย ไม่ใช่แบบไปขอของใหม่ๆ ที่เรายังไม่มี
โห อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ มันเหมือนการเป็นพลิกมุมมองจากที่เราเข้าใจกันทั่วไปเลยนะคะ ปกติเวลาพูดถึงขอพรเราจะนึกถึงการขอให้ได้นู่นได้นี่เพิ่มใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือเน้นที่ของเดิมที่เรามีอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่เลยครับ มันเป็นการเปลี่ยนโฟกัสเลย คือผู้เขียนในแหล่งข้อมูลนี้เขาใช้คำแรงเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่ามันคือการเปลี่ยนความโลภเป็นความขอบคุณ
อือหือ เปลี่ยนความโลภเป็นความขอบคุณ
ครับ แล้วก็ยังพูดถึงเรื่องศิลปะการขอพรอย่างถูกต้องด้วย ซึ่งดูเหมือนว่าไอ้ศิลปะที่ว่าเนี่ย มันคงหมายถึงการขอพรด้วยทัศนคติที่แบบ อืม พอใจในสิ่งที่มีอยู่แล้ว เห็นคุณค่ามันสำนึกในพรตรงนั้นนะครับ
คำว่าศิลปะนี่ก็น่าสนใจนะคะ แสดงว่ามันไม่ใช่แค่ท่องท่องไป แต่ต้องมีเรื่องของเอ่อทัศนคติมุมมองที่ต้องฝึกฝนด้วยใช่ไหมคะ แล้วในข้อเขียนเขามีขยายความไหมคะว่าบารอกัตที่ว่าเนี่ยหรือความเจริญเนี่ยมันออกมาในรูปแบบไหน คือมันต้องเป็นปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างเดียวหรือเปล่า
อ่า เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือจากที่อ่านอ่านดูเนี่ย บารากะเนี่ยมันน่าจะลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องปริมาณนะครับ มันอาจจะหมายถึงการทำให้ของที่มีอยู่เนี่ยมันพอ มันเติมเต็ม หรือแบบว่ามันก่อให้เกิดประโยชน์ได้เต็มที่ที่สุด อย่างเช่น สมมติเวลามีจำกัด แต่กลับใช้ทำอะไรได้เยอะแยะ มีประสิทธิภาพ
อ๋อ ค่ะค่ะ
หรืออาหารอาจจะมีไม่มาก แต่กินแล้วมันรู้สึกอิ่มเอม มีแรงแบบนั้นนะครับ มันเป็นเรื่องคุณภาพ หรือความรู้สึกพอเพียงจากสิ่งนั้นๆ มากกว่าครับ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ คือเน้นคุณภาพกับความรู้สึกพอเพียงจากสิ่งที่มีอยู่ แล้วบทสวดอัลลอฮุมมะบาริกลานานี่เป็นแค่ตัวอย่างเดียวที่เขายกมาหรือว่าในงานเขียนศิลปะแห่งการขอพรให้พอเพียงเนี่ยยังมีแนวคิดอื่นที่มาสนับสนุนเรื่องความพอใจในสิ่งที่มีอยู่อีกไหมคะ
มีครับครับ บทสวดนี้เหมือนเป็นตัวแทนที่ชัดเจนมากๆ อันหนึ่ง แต่จริงๆ แล้วแนวคิดเรื่องการเห็นคุณค่าสิ่งที่มีอยู่ หรือความพอเพียงเนี่ย เอ่อมันเป็นแกนหลักที่อยู่ในหลาย ๆ ส่วนของข้อเขียนนั้นเลยครับ ผู้เขียนอาจจะมีการยกตัวอย่างอื่น หรือเปรียบเทียบให้เห็นกับการขอพรแบบอื่น ๆ ที่แบบ เน้นแต่จะเอาของใหม่ ๆ อย่างเดียว เพื่อให้เห็นความต่างอะครับ
อ๋อค่ะ แสดงว่าจริง ๆ แล้วหัวใจสำคัญที่ข้อเขียนนี้พยายามจะสื่อสารออกมาไม่ว่าจะผ่านบทสวดหรือแนวคิดอื่น ๆ ก็คือการชวนให้เราเปลี่ยนมุมมองเรื่องความสุข ความสำเร็จใช่ไหมคะ จากเดิมที่อาจจะผูกไว้กับต้องมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นตลอดเวลา ให้หันมาเจอความสุข ความพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะตอนนี้เลย
ใช่เลยครับ ถูกต้องเลยครับ แก่นมันคือตรงนั้นเลย คือการชวนให้เราฝึกศิลปะของการมองเห็นคุณค่า แล้วก็ขอให้สิ่งที่มีอยู่เนี่ย มันเกิดบารักัดขึ้นมา ซึ่งมันเปลี่ยนนิยามการขอพรไปเลยนะ จากแค่การสะสมวัตถุหรือสถานะภายนอก มาเป็นการชื่นชม แล้วก็ทำให้สิ่งที่มีอยู่แล้วมันดีขึ้น งอกเงยในเชิงคุณภาพ ความรู้สึก เป็นการหาความมั่งคั่งจากข้างใน ไม่ใช่แค่ข้างนอก ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็นำไปสู่คำถามปิดท้ายที่น่าสนใจให้เราเก็บไปคิดกันต่อนะครับ ว่าถ้าเราลองปรับมุมมองแบบนี้ดูจริง ๆ จัง คือแทนที่จะวิ่งตามหาสิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลา ลองหันกลับมาสำรวจ ขอบคุณ แล้วก็ขอพรให้กับสิ่งที่เรามีอยู่ในมือตอนนี้จริง ๆ การเปลี่ยนทัศนคติแบบนี้ มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองหาหรือรู้สึกถึงความสุข ความพอใจในชีวิตประจำวันของเราไปได้มากน้อยแค่ไหนกัน